บริษัท คิวคิว เอ็นเตอร์เทนเมนต์ จำกัดได้จัดงานเทศกาลละครครั้งที่ 2 ไปเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา ณ โรงละครเมอร์คิวรีมีการแสดงของเด็กๆ ในสังกัด 5 เรื่อง 5 รส ปิดท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ต คุณคิวพัฒวงศ์ทองแมน ผู้บริหารบริษัท คิวคิว เอ็นเตอร์เทนเมนต์ จำกัด เปิดบริษัทเพื่อทำการสานฝันน้องๆ ที่ต้องการเติบโตในเส้นทางวงการบันเทิงทั้งไทยและต่างประเทศ คิวคิว เอ็นเตอร์เทนเมนต์ มุ่งเน้นการฝึกสอนน้องๆ ครบทุกทักษะไม่ว่าจะเป็นร้องเล่นเต้นแสดงและทุกๆด้านทั้งนี้ คิวคิว เอ็นเตอร์เทนเมนต์ เองยังเปิดบริษัทโปรดักชั่นรับผลิตงานโฆษณาทั้งไทยและต่างประเทศ แคสติ้งงานรับผลิตซีรีส์ละครมิวสิกวิดีโอ ภาพยนตร์อีกด้วย
ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีก่อนนะครับ วันนี้นะครับจะเป็นงานเปิดตัวบริษัท QQ Entertainment ครับ แล้วก็ภายในงานนะครับจะมีโชว์เป็นละครเวทีของเด็กนักเรียน Q Studio 5 เรื่องครับ แล้วก็จะเป็นมินิคอนเสิร์ตครับ แล้วก็ทีนี้ในส่วนของบริษัท QQ Entertainment ครับ จะเป็นบริษัทที่รับผลิตงานโฆษณา เป็นงาน production นะครับ โฆษณาทั้งไทยและต่างประเทศ รับผลิตงานซีรีส์ งานหนัง งานละครอะไรเงี้ยครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้จัดงาน เทศกาลละครเวทีนะคะ ที่จัดโดยใช้เวทีจริงนะคะ แต่เดิมปีที่แล้วเนี่ยเราจัดที่ mini theater ของเราที่ Q Studio ค่ะ แต่ว่าเป็นเพราะว่าเราครบรอบ 3 ปี แล้วก็เรามีการเฉลิมฉลองเปิดบริษัทใหม่ QQ Entertainment นะคะ ที่เราทำเกี่ยวกับ Production House ผลิตสื่อโฆษณานะคะ เพลงแล้วก็ซีรีส์ด้วยค่ะ
ก็วันนี้ก็จะมีทั้งหมด 5 โชว์เป็น part ของละครนะคะ ที่เด็กๆก็ได้มีการฝึกฝนจริงๆแล้วฝึกฝนกันไม่นานเลยนะคะ ระยะเวลาแค่ 2 เดือนก็คือนับเป็นสัปดาห์ก็คือแค่ 8 สัปดาห์ก็ค่อนข้างซ้อมกันหนักแล้วก็ มีมินิคอนเสิร์ตอีกนะคะ ที่เด็กๆได้ มีการมาลงเวทีกันเป็นครั้งแรกก็สำหรับวันนี้คุณครูก็รู้สึกประทับใจในความสามารถของเด็กๆทุกคนเพราะว่าการฝึกฝนของเราไม่ได้นานมากกับมาตรฐานขนาดนี้ที่เด็กๆทำออกมา ก็อยากจะฝึกฝนแล้วก็พัฒนาเด็กๆต่อๆไปให้เก่งยิ่งๆขึ้นค่ะ ก็ยังไงก็อยากฝากเด็กๆ เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆสื่อด้วยนะคะเผื่อคนไหนถูกตาต้องใจเห็นเด็กๆเรามีความสามารถนะคะ
วันนี้ได้รับรางวัล Popular Vote ของวันนี้ พูดถึงความรู้สึกที่ได้รับ
ก็ความรู้สึกนะครับก็มินิคอนเสิร์ตเนี่ยปกติอ่ะผมจะเป็นการแข่งเต้นไปซะส่วนใหญ่นะครับไม่เคยขึ้นมาร้องเพลงอะไรอย่างนี้เลยและนี่เป็นครั้งแรกนะครับก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ทุกคนเอ็นดูผมแล้วก็โหวตให้ผมได้ Popular Vote นะครับก็ผมอยากจะเป็นนักแสดงหรือไม่ก็เป็น นักร้องเป็น band หรือว่าเป็นเดี่ยวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเป็นนักร้องนักแสดงอะไรประมาณนี้ครับดีใจมากๆครับรู้สึกดีใจแล้วก็ ผมรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ประทับใจครับประทับใจมากๆที่ผมได้ขึ้นมา
ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ของ ระยะเวลาแล้วกันนะคะ ถ้าเป็นระยะเวลาใน 8 ครั้งที่น้องๆทำคุณครูรู้สึกว่าคุณครูให้เด็กประมาณสัก 80 85 นะคะ แต่จริงๆ ถ้าสมมติว่าเป็นระยะแค่ 8 สัปดาห์จริงๆ อยากให้เด็กเต็มร้อยเลย แต่ว่าเด็กๆ ก็จะต้องมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นอีกเพื่อ up level ให้ตัวเองเก่งมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่โดยรวมวันนี้ก็ถือว่าประทับใจแล้วก็ได้ใจคุณครูมาก
บริษัท คิวคิว Entertainment นะครับเกิดจากคิวมีอาชีพเป็นนักปั้นนะครับแล้วก็เป็นผู้จัดการนักแสดง ทีนี้เนี่ยครับต่อยอดออกมาคือคิวก็เปิดสถาบัน Academy ของตัวเอง แล้วก็มีลูกศิษย์ที่มีผลงานมีชื่อเสียงครับอย่างน้องกันนะครับเมื่อตอนต้นปีก็เล่นซีรีส์กับพี่อิงฟ้าชาลอตครับเล่นรับบทเป็นน้องชายอิงฟ้า แล้วก็วันนี้ก็จะมีเด็กนักเรียนของคิวคนหนึ่งครับ ไม่ใช่คนเดียวมี เด็กนักเรียนหลายคนที่ออดิชั่นผ่านค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ของเกาหลี แล้วก็เป็น trainee ครับตอนนี้เป็นศิลปินฝึกหัดครับวันนี้มีน้องคนหนึ่งที่ต้องรีบเดินทางไปเพราะว่า คืนนี้เขาต้องบินไป train ที่ประเทศเกาหลีครับ
กระแสตอบรับถือว่าดีมากครับ แล้วก็ผม happy มากๆที่ได้ร่วมงานกับพี่ทั้งสองคน เพราะว่าพี่ทั้งสองคนเนี่ยเป็นกันเองกับผมมากครับ ก็อย่างพี่อิงฟ้าเองก็จะคอยมาคุยกับผมหยอกผมตลอดเวลาเลยครับ แล้วก็อย่างพี่ชาลอตผมก็มีไปหยอกพี่เขาบ้างครับ แล้วก็คอยช่วยเหลือกันตลอดครับผม ความฝันก็อยากจะเป็นนักแสดงครับไปให้ได้ไกลที่สุดนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับก็มีกำลังจะมีผลงานใหม่ด้วยครับ ก็ เดี๋ยวขอฝากนะครับ ติดตามซีรีส์กำลังจะเปิดกล้องนะครับ ผมเร็วๆนี้แต่ขออุบไว้ก่อนนะครับ
ขอพูดถึงงานวันนี้ก่อนละกันนะครับก็คือว่างานวันนี้เกิดขึ้นมาจากการที่ว่าเมื่อตอนต้นปีครับผมมีโอกาสได้ร่วมงานกับอิงฟ้าแล้วก็ชาลอตแล้วก็บอลนวัฒน์อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกประทับใจในความสามารถแล้วก็ คุณอิงฟ้าครับพี่อิงฟ้าครับค่อนข้างเป็นกันเองแล้วก็ได้รับความนิยมจากแฟนคลับมีคนรักเยอะครับแล้วก็ เป็นแบบอย่างที่ดีของเด็กนักเรียนแล้วคิวก็เลยมีความรู้สึกว่า มีคุณณวัฒน์เป็นแบบอย่างในการทำ stage เพราะว่าคุณณวัฒน์ครับเขาปั้นนางงามปั้นนางแบบปั้นผู้หญิงเก่งใช่แล้วเขาต่อยอดจากนางงามมาเป็นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยคิวก็เลยอยากที่จะสร้างโอกาสให้เด็กๆอยากสร้างเวทีให้เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยให้เด็กๆรุ่นเล็กๆจนถึงรุ่นวัยรุ่นนะครับได้มีโอกาส เวทีแสงสีเสียง ครับ
พี่ชัยขอออกตัวสักนิดนึงนะว่าจริงๆลุคของตัวเองไม่ใช่แบบนี้ วันนี้รับบทเป็นพ่อเกรซจากมาตาลดานะฮะก็เลยมาในลุคแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วพี่ชัยเป็นลุคแบบนี้นะขอบอกนะ <laughs> เป็นชายแท้เตะบอล <laughs> นะฮะก็คือจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยถือโอกาสพิเศษ จริงๆแล้ว support ในเรื่องของการดูแล makeup แล้วก็เป็นสไตลิสต์หรือว่าลุคของนักแสดงให้กับพี่คิวมานานมากๆแล้วฮะวันนี้เลยถือโอกาสพิเศษในการที่เปิดตัวเครื่องสำอางตัวเองด้วยนะฮะชื่อว่าชื่อตัวเองเลย ชื่อชัยเมคอัพนั่นเองฮะวันนี้มีที่อยากจะโชว์นะฮะเป็นคอนซีลเลอร์นะฮะคอนซีลเลอร์แล้วก็ เป็นแป้งพับด้วยนะฮะก็คือแป้งพับกับคอนซีลเลอร์นี่สำคัญกับนักแสดงมากๆเลย เพราะว่าสามารถที่จะแก้ไขข้อบกพร่องต่างๆ ให้กับนักแสดงได้เป็นอย่างดี ในการที่ก่อนที่เราจะเข้าสู่กล้องนะฮะเราต้อง ตรงนี้สำคัญมากๆเลย พี่ชัยเล็งเห็นถึงความสำคัญตรงนี้ในบทบาทของนักแสดงก่อนนะฮะแล้วก็ทำเป็น product ขึ้นมาเพื่อที่ กระจายสู่ชาวบ้านทั่วไปด้วยอะฮะเอาดีๆเลยคือตอบโจทย์ให้กับกลางแจ้งด้วยนะฮะเข้ากล้องด้วยตอบโจทย์ให้กับดาราไทยด้วยเป็นอย่างดีเพราะพี่ชัยคิดค้นในสูตรออกมาเป็นแบบ undertone สำหรับผิวคนไทยด้วยเพราะฉะนั้นอย่างน้องกันเนี่ยใช้ของพี่ชัยเมคอัพเป็นประจำเลยฮะเขามั่นใจมากๆเลยเวลาพี่ชัยลงผิวให้เขาอะฮะทุกคนเลยฮะวันนี้ที่มาแสดงวันนี้เนี่ยใช้ชัยเมคอัพหมดเลยฮะดีมากเลยฮะตอนนี้คือมีทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ด้วยนะฮะส่วนใหญ่พี่ชัยจะเป็นอาจารย์สอนแต่งหน้าด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีในส่วนของออฟไลน์เวลาที่เราไปทำเวิร์กช็อปให้กับแบบ มีนักศึกษาด้วยนะฮะหรือว่าประชาชนทั่วไปด้วยเนี่ยพี่ชัยก็จะเอา product ของตัวเองเนี่ยไปนำเสนอด้วยนะฮะ แล้วก็มีทางออนไลน์นะฮะสามารถที่จะ search เข้าไปในทุกแพลตฟอร์มนะฮะ พิมพ์คำว่าชัยเมคอัพภาษาอังกฤษก็จะขึ้นทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
คือนักเรียนที่เด็กๆนะคะที่สนใจที่อยากจะพัฒนาทักษะของตัวเองนะคะ สามารถติดต่อกับเราได้ทางช่องทางไม่ว่า Facebook Inbox หรือว่า DM เราโดยตรงได้เลยค่ะ เราอยู่เสรีไทยนะคะ อยู่ระหว่างซอย 59-61 นะคะ เป็นตึกออฟฟิศใหญ่ เห็นชัดเจนมากมาแต่ไกลเลยนะคะว่าตัว Q ค่ะ
ก็ฝากช่องทางโซเชียลให้ติดตามนะครับInstagram ครับ QStudio 19 แล้วก็ช่องทางแฟนเพจ Facebook นะครับ Q Modeling ครับ
อยากฝากคอนซีลเลอร์กับแป้งชัยเมคอัพนะฮะฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะฮะใครใช้แล้วรับรองว่าปังแน่นอนค่ะ